สมบัติจำนวนจริงคืออะไรไปชมคลิปกันเลย
คณิตศาสตร์ ง่าย นิดเดียว
วันนี้นะครับครูออฟก็จะมาพูดถึงในส่วนของสมบัติจำนวนจริงนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนคนใดยังไม่ได้ดูในเรื่องของจำนวนจริงนะครับ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับครูออฟได้แปะลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค สมบัติอันแรกนะครับ สมบัติการเท่ากันนะครับ สมบัติการเท่ากันประกอบด้วย ข้อ1นะครับ สมบัติสมมาตรนักเรียน นะครับ สมบัติสมมาตรเป็นยังไงนะครับสำหรับจำนวนจริง A และ B ใดๆ นะครับสำหรับจำนวนจริง A และ B ใดถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A นั่นแหละนะครับ อย่างเช่น ถ้า 6 แล้วกัน 6 เท่ากับ3คูณ2เนี่ย ถ้า 6 เท่ากับ3คูณ2แล้ว3คูณ2ก็เท่ากับ 6 เช่นกันนั่นเอง ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าสมบัติสมมาตรเราเรียกว่าสมบัติสมมาตร ครับ ง่ายๆมันอย่างง่ายๆ ต่อไปเรามาดูข้อที่2ในเรื่องสมบัติการเท่ากันก็คือสมบัติการถ่ายทอด สมบัติการถ่ายทอดเป็นยังไงนักเรียน สำหรับจำนวนจริง A B และ C ใดๆถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้ว A จะเท่ากับ C นะครับ A จะเท่ากับ C เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เราจะได้ตัวอย่างนักเรียนอย่างเช่นถ้า A เท่ากับ B อย่างเช่นอะไรดีถ้า 10 ถ้า 10 เท่ากับ5คูณ2และ5คูณ2เท่ากับ5บวก5แล้วกัน นะครับ5บวก5แล้ว A เท่ากับ4 A ของเราก็คือ10 10ก็เท่ากับ5บวก5นี่คือสมบัติการถ่ายทอดต้องบอกว่าไม่ยากเลยเรียนเรามาดูสมบัติในข้อที่3ในเรื่องสมบัติการเท่ากันเรียน สมบัติข้อที่3ก็คือสมบัติการสะท้อนเรียนเป็นยังไงเรามาดู สมบัติจำนวนจริงสำหรับจำนวนจริง a ใดๆจะได้ a เท่ากับ a a เท่ากับ a นักเรียนอย่างเช่นเอาตัวเลขง่ายเลย5ก็ย่อมเท่ากับ5นะครับประมาณนั้นลบ10เท่ากับลบ10ครับแล้วก็รูท5ก็เท่ากับ รูท5อะไรประมาณนี้ รูท11เท่ากับรูท11 นะครับเนาะจำนวนจริงก็ติด square root ได้นะครับเป็นจำนวนเต็มลบเต็มบวกเศษส่วนทศนิยมได้หมดนะครับเนาะนี่คือสมบัติการสะท้อน ครับต่อไป เรามาดูสมบัตินะครับที่นอกเหนือจากสมบัติการเท่ากันนะครับที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือ ข้อแรกสมบัติปิดการบวกและการคูณนักเรียน จะเห็นว่าครูนำทั้งการบวกและการคูณมาไว้ในสไลด์เดียวกันเลยนักเรียนนะครับจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อมากมายเลยนะครับฟังทีเดียวเข้าใจเลย เมื่อ AB เป็นจำนวนจริงใดๆนักเรียน AB เป็นจำนวนจริงใดๆ A บวก B และ A คูณ B จะต้องเป็นจำนวนจริงเสมอนักเรียนอย่างเช่น 5 บวก 3 ย่อมเป็นสมาชิกของ จำนวนจริงถูกไหม เพราะว่า5บวก3เป็น8ใช่ไหมครับ8เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ถ้านำ5คูณ3เรียน5คูณ3ก็คือ15ใช่ไหม15ก็เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ดังนั้นเมื่อเรานำจำนวนจริงมาบวกหรือมาคูณกันก็ตามนักเรียน เมื่อผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วมันจะกลายเป็นจำนวนจริงเสมอ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าสมบัติปิดการบวกและการคูณ การบวกก็คือนำมาบวกกันการคูณก็คือนำมาคูณกันเนี่ย คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ นี่ไงจำนวนจริงบวก จำนวนจริงบวกและคูณกับจำนวนจริงย่อมได้จำนวนจริงเสมอย่อมได้จำนวนจริงเสมอเรียนนะครับนี่คือสมบัติข้อแรก นะครับต่อไปข้อ2สมบัติการสลับที่การบวกและการคูณอันนี้ก็ไม่มีอะไรสลับที่ก็คือสลับ กันได้นั่นคือ a กับ b a b เป็นจำนวนจริงใดๆ a บวก b เท่ากับ b บวก a นะครับและ a คูณ b เท่ากับ b คูณ a ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนักเรียนนะครับบวกกับคูณสลับที่กันได้นะครับ อย่างเช่น5บวก3เท่ากับ3บวก5อะไรอย่างเงี้ย5คูณ3เท่ากับ3คูณ5นะครับผมสมบัติข้อนี้ครูก็ ลงรายละเอียดแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย ต่อไปข้อที่3เรียนสมบัติเปลี่ยนหมู่การบวกแล้วก็การคูณเรียน เปลี่ยนหมู่การบวกแล้วก็การคูณเปลี่ยนหมู่หรือเปลี่ยนกลุ่มเรียนก็คือเปลี่ยนวงเล็บนั่นเอง นะครับเมื่อ A B C เป็นจำนวนจริงใดๆเรียน A B C เป็นจำนวนจริงใดๆในวงเล็บ A บวก B บวก C เท่ากับ A บวกในวงเล็บ B บวก C นะครับจากตรงนี้ ครับเขาบอกว่าเปลี่ยนหมู่คือเปลี่ยนวงเล็บ จะบวกหรือคูณหลักการเดียวกันนักเรียนเปลี่ยนวงเล็บก็คือเปลี่ยนหมู่ นะครับหลักการไม่มีอะไรนะครับแต่สิ่งที่อยากให้เธอดูให้นักเรียนดูก็คือ ข้อที่4เดี๋ยวดูการคูณก่อน a คูณ b คูณ c นะครับ a ในวงเล็บ a คูณ b คูณ c เท่ากับ a คูณในวงเล็บ b คูณ c ลักษณะแบบนี้ ครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหมู่มีทั้งการบวกและก็การ สลับวงเล็บกันแค่นั้นเองเนี่ยเนาะ ข้อที่ 4 ดอกจันไว้เลย สมบัติการมีเอกลักษณ์การบวกและก็การคูณเนี่ย การมีเอกลักษณ์นักเรียนจำคำนี้ดิ เอกลักษณ์การบวกและเอกลักษณ์การคูณคืออะไรเรามาดูที่เอกลักษณ์การบวกก่อน เมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆนักเรียน เอกลักษณ์การบวกของ a คือ 0 เอกลักษณ์การบวกของ a คือ 0
เอกลักษณ์การบวกของ a คือ 0
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอย่างเช่น นักเรียนนำอะไรดีอ่ะสมมติเอา10 10บวก0ได้อะไรเนี่ย10บวก0ก็ได้10ใช่ไหม นะครับลบ2ลบ2บวก0ได้อะไรลบ2บวก0ก็ได้ลบ2เพราะฉะนั้น จำนวนจริงใดก็ตามเมื่อนำมาบวกกับ0จะได้ตัวเดิม0จึงเป็นเอกลักษณ์การบวก0จึงเป็นเอกลักษณ์การบวกเนี่ย ต่อไปเรามาดูที่ เอกลักษณ์การคูณกันบ้าง เอกลักษณ์การคูณของ a คือ1ทำไมบอกอย่างนั้นนักเรียนก็เพราะว่าเมื่อนักเรียนนำจำนวนจริง a ใดๆก็ตามมาคูณกับ1ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะได้ตัวเดิมอย่างเช่น5คูณ1ใช่ไหม5คูณ1ก็คือ5นั่นเอง นะครับหรือลบ10คูณ1ก็ได้ลบ10เหมือนเดิมนักเรียน ได้ลบ10เหมือนเดิม แบบนี้เราเรียกลักษณะนี้ว่าเอกลักษณ์การคูณงั้นดูให้ดีสไลด์นี้ดูให้ดี นะครับไม่เข้าใจย้อนกลับมาดูอีกนะครับในเรื่องสมบัติเอกลักษณ์การบวกคูณ ต่อไปสมบัติสุดท้ายที่ครูจะพูดถึงใน EP นี้นะครับก็คือสมบัติการมี inverse นะครับดอกจันไปเลยสมบัติการมี inverse การบวกและการคูณ เรามาดูกันทีละตัว inverse หรือตัวผกผันนักเรียน นะครับหรือตัวผกผัน ครับ เมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆ inverse การบวกของ a คือลบ a
Inverse การบวกของ a คือลบ a
Inverse การบวกของ a คือลบ a
ครับอย่างเช่นครูให้ a คือ5 inverse การบวกของ5ก็คือลบ5หรือพูดง่ายๆก็คือ จำนวนที่นำมาคูณโทษทีจำนวนที่นำมาบวกกับ5แล้วทำให้ผลลัพธ์เป็น0จำนวนที่นำมาบวกกับ5แล้วทำให้ผลลัพธ์เป็น0ก็คือลบ5ดังนั้น inverse การบวกของ5คือลบ5อย่างเช่น a คือ root 11 inverse การบวกของ a ก็คือลบ root 11ทำไมเป็นอย่างนั้นนักเรียนก็เพราะว่า ครูนำลบ 10ลบ root 11มาบวกกับ root 11แล้วทำให้ผลลัพธ์กลายเป็น ดังนั้นลบ root 11เป็น inverse การบวกของ root 11นะครับหรือ ลบ5 ลบ5บวกกับอะไรจึงได้0นักเรียนก็คือบวกกับ5ใช่ไหม ดังนั้น inverse การบวกของลบ5ก็คือ5หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ inverse การบวกของ a ก็คือจำนวนตรงข้ามกับ a
คือ inverse การบวกของ A ก็คือจำนวนตรงข้ามกับ A
นะครับถ้าสมมติ a เป็นลบตรงข้ามกับ a ก็คือบวกถ้า a เป็นบวกตรงข้าม a ก็คือลบแค่นั้นเองนักเรียน นะครับเนาะคือเครื่องหมายตรงข้าม นะครับผมต่อไปเรามาดูที่ inverse การคูณ inverse การคูณของ a ก็คือ a กำลังลบ1 a กำลังลบ1คืออะไรนักเรียนเดี๋ยวครูว่าจะเล่าให้ฟังอธิบายฟังนี้ a กำลังลบ1ดูตรงนี้นะครับ a กำลังลบ1จะเท่ากับ1ส่วน a ทำไมเป็นแบบนั้น นักเรียนดูที่1ส่วน a นะครับนักเรียน1ส่วน a a ตรงนี้เลขชี้กำลังคือเลข1นะที่จริงแล้วแต่กำลัง1เขาไม่เขียนใช่ไหมเขาไม่เขียนนะ งั้น1ส่วน a กำลัง1เมื่อเราย้าย a กำลัง1ขึ้นไปย้ายกับเศษส่วนกลับไปกลับมาเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจาก1ก็เปลี่ยนเป็นลบ1นะครับจาก a กำลัง1ย้ายมาอยู่ข้างล่างก็กลายเป็น a กำลัง1แบบนี้ ดังนั้น a กำลังลบ1กับ1ส่วน a ก็คือตัวเดียวกันแต่เขียนคนละรูปแบบแค่นั้นเอง ดังนั้นพูดง่ายๆคือ inverse การคูณของ a ก็คือจำนวนที่นำมาคูณกับ a แล้วผลลัพธ์เป็น1นั่นเอง นะครับและผลลัพธ์เป็น1 a คูณ1ส่วน a เห็นไหมนี่นะ a ตัด a เท่ากับ1นะครับอย่างเช่นครูให้ a เป็น5 5คูณ1ส่วน5 5ตัด5ก็เป็น1ใช่ไหม5ตัด5ก็เป็น1หรือ ครูให้ a เป็น อะไรดีลบ2 inverse การคูณของ a ก็คือ ลบ1ส่วน2หรือ1ส่วนลบ2ก็ได้นะครับตัดกันได้นักเรียน เดี๋ยวครูนักเรียนจะงง ตรงนี้ นี่แล้วกันลบ2ตัดลบ2คำตอบคือ1นะสมมติเป็น1ส่วน2 inverse การบวกของ1inverse การคูณของ1ส่วน2ก็คืออะไรก็คือ2ส่วน1เรียน นะเพราะอะไรก็เพราะว่า2ส่วน1เมื่อนำมาคูณกัน1ส่วน2แล้วมันตัดกันกลายเป็น1นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับครูอ๊อฟก็มาพูดถึงสมบัติของจำนวนจริงนะครับเนาะถ้าไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอให้ครูอ๊อฟด้วยนะครับถ้าสงสัยตรงไหนก็ทิ้งคำถามไว้ได้แล้วก็แอดไลน์นะครับแอดเฟซบุ๊กมาคุยกันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆในทุกสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย